สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆ ครับ มาตกปลาเนาะ มื้อนี้วันหยุด เหยื่อที่ใส่เป็นเหยื่อกระดี่เหล็กนะครับ นี่ครับ เหยื่อกระดี่เหล็ก มื้อนี้ตอนแรกว่าสิบ่ออกมาตกแล้วครับ มื้อนี้แดดออกเนาะ แดดแฮงคักเลย ผมคิดว่าลองมาเดินกระดี่เบิ่ง อาจสิได้โตเนาะ ไปเบิ่งครับ ติดตามผลงานนะครับเนาะ อุ้ย อู้ เรียกว่าเรียบร้อยแล้วครับ ถืกหัวบัวครับ มื้อนี้มากับไอ้น้องเขยครับ น้องเขยตกอยู่ทางพุ้นเนาะ เพิ่นเดินเท็กซัส ตกเท็กซัสเนาะ หนอนยางเนาะ ผมกระดี่ครับ ผมบ่ถนัด บ่ถนัดไอ้เท็กซัสเนาะ บ่ถนัดหนอนยาง คือแดดจัดครับ เป็นตาใส่กระดี่ได้ผลนะครับ ลองติดตามมันก็สิได้ผล มีผลงานให้ทุกคนเบิ่งบ่ น้ำก็เริ่มตื้นแล้วนะครับ น้ำตื้นไปเรื่อยๆ แล้วครับ นี่ก็วันที่ 15 มีนาแล้วเนาะ ดีได้เมื่อก่อนสองสามมื้อที่แล้วฝนตกมาเติมแหน่หน่อยหนึ่ง ก็ไคแหน่ครับ มื้อนั้นฝนตกอย่างแฮงเลย ลองเบิ่งเนาะ อู้ ทุกคนเบิ่งเด้อครับ จวดขึ้นเลยครับ ปลาค่อใหญ่ครับ บ่ถืกกัด กัดบ่ถืกเหยื่อครับ โอ้ เดี๋ยวลองยำมือครับ จวดเลยครับ โอ้ สุดยอดเลย ดอกนี้ ผมว่าเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห น้าตุ๊ก นึกว่าเรียบร้อยแล้ว ฟองขึ้นแบบใหญ่มากเลยครับ มันตามมาหรือว่ามันเปลี่ยนใจไม่รู้ ผมกลัวมันตามมาแล้วมันเปลี่ยนใจครับ อย่างมันแล่นนำมาแล้วมันอันนี้นะครับ มันมาเลี้ยวกลับ มันก็เลยหัวปักพื้นครับ บักใหญ่เลยครับ สังเกตจากอาการฟองเนาะ ไฟเนาะ เอิ้นไฟปลาเนาะ ไฟน้ำเนาะ อิหยังเหลื่อมๆ วิบวับวิบวับไป ว่าแต่หนอนยาง หรือว่าแต่อิหยังล่ะครับ แดดๆ แบบนี้ครับ ปลามันเห็นมันก็นึกว่าเป็นปลาพวกปลาน้อยปลาหยังเนาะ มันก็ไล่กัดครับ นึกว่าเป็นพวกปลาน้อยเนาะ เวลาตีไปก็สังเกตอาการนำเด้อครับ หม่องใดมีการเคลื่อนไหวก็เฮาก็ตีไปหม่องหั้นครับ มันดีกว่าเฮาตีหาเนาะ ตีแบบมีเป้าหมายเนาะ พวกปลาจิบปลาหยังก็ตีหา บางเทื่อพวกปลากายเนาะ ปลาตองกาย มักขึ้นมาจิบครับ ปึ๊บ พอเฮาก็ตีใส่เลยครับ จังหวะดีๆ มันก็เห็นเหยื่อมันก็งับครับ เรียบร้อย ค่อยโค้งมาเรื่อยๆ ครับ ตีไปตีมาก็หอบครับ โอ้โห โอ้ ครับ บ่ติดครับ กระโดดขึ้นอย่างอันนี้เลยครับ โอ้ มันไม่โดนเบ็ดหรือยังไงไม่รู้ครับ มันโดด รู้ว่ามันถูกปุ๊บมันโดดเลยครับ โอ้ นึกว่าเรียบร้อยแล้วครับ กระโดดขึ้นฟ้าเลย เสียดาย เสียดายครับ สงสัยไม่โดนเงี่ยงเบ็ดครับ แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก มันรู้ว่ามันโดน มันโดนปุ๊บมันโดดเลย <laughs> มันเข้าใจทำเหมือนกันนะ เออ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ใช่ป่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าปลาซิวปลาอะไรเนาะ โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเว้ย มันโดดขึ้นเลย กระโดดชันขึ้นเลยนะเมื่อกี้ แต่ไอ้ตัวก่อนหน้านี้ก็คงจะใหญ่อยู่ครับ หรือว่าตัวเดียวกันไม่รู้นะ ฟองจวดอย่างแรงเลย มันเหมือนพุ่งใส่ครับ โอ้ย บ่ได้ครับ นึกว่าเรียบร้อยแล้ว ลองตีอีกทีหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ครับ บ่อนขึ้นอยู่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ข้างหน้านี่ แสดงว่าปลาอยู่แถวนี้ครับ เดี๋ยวสิลองตีย้ำๆ เบิ่งเนาะ คงบ่เอาหรอกครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ กินไกลมากเลย เรียบร้อย <laughs> ไปกินอยู่นู่นเลยครับ โดดเหมือนกันนะ โดด อันนี้เต็ม <coughs> กราฟเลย โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ เกือบเท่ากันครับ <coughs> ไปกินไกลมากเลย ไม่หลุด <coughs> ตัวนี้ยังไงก็ไม่หลุด เต็มกราฟครับ ที่จริงผมตกมาก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่เพิ่งถ่ายคลิปครับ พอหักก็ได้สองแต้มแล้ว <coughs> สวยงามครับ ดอกนี้ มันเคยมาแล้วครับ <coughs> ขึ้นแล้วครับ เห็นบ่ จิบอยู่ข้างหน้าเฮานี่ครับ เดี๋ยวสิลองตีผ่านมึงเนาะ
ได้ตัวหนึ่ง
ตรงไหนครับ โอ้ ตัวใหญ่นี่ครับ
เบ็ดเอียดเลย เดินหนอน
โอ้ เดินหนอนใช่ไหม นู่นครับ อยู่นู่น นี่ตรงคลองนี่ครับ นี่ตรงริมน้ำนี่ น้องเขยได้ตัวหนึ่งครับ น้องเขยได้ตัวหนึ่ง เติมกัน ว่างๆ ก็พากันมาตกปลาเล่นตามภาษาครับ สายเดียวกันครับ น้องเขยเดินหนอนครับ ผมเดินกระดี่ ผมบ่ถนัด ใครถนัดหนอน หนอนยางนี่บ่ถนัดเลยครับ ได้แล้วตัวหนึ่งครับ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยครับ โดนครับ ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อยครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม เฮ้ย อู้ โชคดีนะตุ๊ก โชคดีมากเลย ได้ปลาเนื้ออ่อน สุดยอดครับ โอ้โห ครับ หมานครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนครับ ได้ภายในรอบหลายปีเลยครับ นี่ครับ ตัวแรกของ โอ้ บ่แม่นสิหลายปีแล้ว พอ 5-6 ปีแล้วครับ บ่เคยได้ปลาเนื้ออ่อนเลยครับ ผมได้ปลาเนื้ออ่อนเฉย อุ้ย อุ้ย น้าตุ๊ก นี่แหละปลาอร่อย ปลาเนื้ออ่อน สุดยอด นี่เห็นไหม ผมว่า ปลาขาวปลาอะไรมันชอบกินปลา มันชอบกินกระดี่ นี่ สายเดียวกันครับ นี่ ปลาเนื้ออ่อน
กินหนอนผมเกลียดเลย
ครับ โอ้ ตัวใหญ่นะ
นี่ผมเขียดไว้เลย
ครับ โอ้ เท่าๆ กัน ของตุ๊กใหญ่กว่า
วิ่ง
กินเขียดนี่แหละครับ
ไม่ กินหนอน
โอ้ หนอนยาง
ผมสั่งมา เพิ่งมาเมื่อกี้ ผมมาลองได้ตัวเลย สั่งลาซาด้า
ผมเห็นเขามาส่งอยู่ 81 บาทใช่ไหม
ใช่
ผมก็ไปเรียกกระตุกอยู่นะ ตุ๊กอาบน้ำ นี่ผมหมานแล้ววันนี้ ผมได้ปลาเนื้ออ่อน
แต่เบ็ดมันออก มันเอียดครับ
ครับ
มันไม่ได้ปลาเอียดนะ ผมติดหญ้าเมื่อกี้ผมดึง ต้องดันมันลงไปปะ ใช่ไหม
ยังแต่ถ้ามัน
แต่มันคืนมาเหมือนเดิม
นี่ ตรงนี้ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย มันไม่กัด แต่มากัด คิดว่าไม่ใช่ตัวนี้หรอก ขึ้นใหญ่มากครับ
เฮ้ย เขาออกแบบมาดีนะ เขามีร่องให้เลยตัวนี้ครับ
ใช่ครับ ก็จะขึ้นรูป ขึ้นรูปเป็น
ทำเป็นร่องซ่อนเบ็ดให้เลยเนี่ย
ใช่ครับ เป็นร่องเขาเทใส่แบบ
ดีว่ะ
ได้สองแต้มแล้วครับ กระดี่เล็ก กัดสามครั้งได้สอง ตอนนั้นกัดปึ๊ก ใหญ่เล็กหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ติดครับ พองขึ้นเลย
กัดทีเลย ขาวิ่งไม่หยุดเลย พอมันจะเข้าปากมันก็เฉือนมันซัดเลย เงี้ยงพอดี
เสียวแต่มันง้างเนาะ
ฮะ
เสียวแต่มันเบ็ดง้างเนาะ ไอ้เบ็ดหนอนเนาะ เพราะช่วงมันยาวครับ
มันจะตายไหม เอาใส่ให้หน่อย เอาใส่ไว้ในป่าหญ้าเหรอ ไม่ตายแล้วนี่ ร้อนมันเหรอ เอาละ ตกสั้นๆ ได้ปลาแล้วนะ
ผมไม่ได้ปลาเนื้ออ่อนตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่ โอ้ 5-6 ปีแล้วมั้ง เพิ่งได้นี่ครับ
ขึ้นได้อยู่
ตอนแรกนึกว่าปลากดครับ ปลากดก็กินเหมือนกันนะ เห็นใน YouTube เขาตีพวกนี่แหละ กระดี่เล็กๆ เนี่ย แถวน้ำ แถวประตูระบายน้ำเนาะ มันจะได้พวกปลากด ปลาเนื้ออ่อน เขาลงแหกันครับ ผมถามว่าเท่าไหร่ เขาว่าเขาจะขายให้ผม 60 บาท 60 ไปถามตาม่ำ ตาม่ำบอกว่า โอ้ย เขาเหมา เขาก็จะเอาเงินจากเราสิ เขาเหมาเอาครับ เหมาบ่อครับ เหมาคลอง แล้วก็จะมากินต่อสองต่อ เราก็จะเอาเงินซื้อเหล้ามั้ง คิดว่านะ โอ้ มื้อนี้หมานครับ ถือว่าหมานครับ ได้ปลาเนื้ออ่อนเสย ไปเดินมา <coughs> ตีไปเรื่อยๆ เนาะครับ ถ้ามีไปผ่านหน้ามันก็งับครับ โอ้ แต่ปลาค่อปลาอันนี้แหละครับ ค่อยเดินมา โอ้ ไอ้รอกตัวนั้นทำให้ผมเสียเหยื่อไปตั้งสามสี่ตัวครับ สามตัวมั้ง มันสายล็อก นี่ตัวนี้มันไม่ เราตั้งยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นครับ ไอ้นั่นมันชอบเปลี่ยน เข้ามาเรื่อยๆ ครับ
มันคงแปลกอะ งับปั๊บเลยอะ งับให้ระแวงเลยนะ ดึงวิ่ง
จังหวะผ่านหน้ามันครับ
พอวิ่งอีกรอบนึงผมกัดเลย ดีติดมุมปากนิดเดียว
ตอนแรกว่าสิตกหน่อยนึงเนาะ พอดีน้องเขยมา ตกไหลไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ คอยวิดีโอไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่งแหละครับ ผมมื้อนี้บ่ได้มีธุระหยังเนาะ มีธุระแต่ไปส่งแม่ยายไปฟอกไตช่วงบ่ายเนาะ บ่ายโมงครับ ตกขาเวลาไปเนาะ ได้กับข้าวพร้อมครับ กัดแล้ว น้องเขยตกเท็กซัสครับ
ครับเลย โอ้ ตาย เอ้ย
คายมา
ส่งนานไปเหรอ
นานมั้งครับ ส่งนานแล้วมันรู้มั้ง โอ้ย เรียบร้อย
อะไรครับ
<laughs> ไปใกล้ไม้เกินไป เรียบร้อยเลย โอ้ย ติด
ซัดเลยก็ดีแล้วเนอะ
โอ้ย ผมได้ลงแล้วนะตู้ จะได้ลงนะนี่ โอ้ย เรียบร้อยครับ ติดไม้แล้วครับ เกมครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ ติดไม้แล้วครับ
เรียบร้อย
ลงเอาใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ
โอ้ ผมส่งงานไปน่าเสียดายว่ะ เราไม่ใช่น้อยนั่นแหละเมื่อกี้แบบ
จวดขึ้นเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ
รุดๆ เลย